ใจเย็นๆน้องมิมี่ เดี๋ยวเราจะตัดขนให้น้องมิมี่นะครับ น้องมีปัญหาเรื่องขนยาวแล้วมันพันกัน แล้วก็เก็บสะสมความความร้อนในร่างกายด้วยนะครับทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ แล้วก็ทำให้เก็บความชื้นที่ผิวหนังและขนทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันเป็นเชื้อรา เริ่มเป็นเชื้อราบ้างแล้วนะครับ ที่ใบหูอันนี้เดี๋ยวตัดขนสั้นแล้วเราจะได้ดูให้นะว่าเป็นเชื้อราจุดไหนบ้างนะครับ จะตัดเป็นทรงขนสั้นหน้ากลมตัวสั้นเหลือหนึ่งเซนแล้วก็ไว้หางทรงหางกระรอกนะครับ น้องขู่ตลอดเลยไม่เอาไม่ดุพี่ช่างสิลูกพี่ช่างลูกตาลได้แผลไปแล้วหนึ่งแผลเขาโชว์แผลนะครับ โดนแมวตบไปแล้วเมื่อกี้นะตัวอื่นนะครับตัวนี้มิมี่ยังไม่ตบนะ
ถ้าทางตัวนี้จะกัด
เออใจเย็นๆครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับเรามีบริการรับส่งด้วย แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องมีมี่ตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ เสร็จแล้วนะครับน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะครับตัดเป็นทรงขนสั้นเพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความชื้นที่ผิวหนังนะครับที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันหรือว่าลุกลามเป็นโรคผิวหนังได้นะอย่างตรง หูนี่เห็นไหมครับเริ่มที่จะมีเรื่องปัญหาเรื่องเชื้อราแล้ว นะครับทรงขนสั้นจะช่วยได้เพราะว่าจะช่วยลดความอับชื้นนะครับแล้วก็ช่วยลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยทำให้น้องไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับลดการสะสมเห็บหมัด ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวครับ แปรงขนง่ายแปรงขนได้ทั่วถึงด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ มิมี่ เรากำลังอาบน้ำให้น้องมิมี่นะครับน้องจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังอยู่นะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วก็ใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพผิวหนังและขนนะครับช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดเห็บหมัดนะครับ อันนี้เห็นไหมตรงแก้มนี่เป็นหมดแล้ว เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแท้นะครับสูตรสมุนไพรล้วนๆเลย ใช้ในการลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดปรับปรับสภาพผิวหนังและขน ของสุนัขและแมวนะครับใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวเลย เรามีจำหน่ายด้วยนะครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของเราติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่สี่ สี่สาม ครับ เวลาใช้เราก็จะผสมน้ำก่อนนะ ใช้อัตราส่วนแชมพูหนึ่งส่วนน้ำสิบส่วนนะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้บนตัวของสุนัขและแมวนะ ใช้หมักไว้ สองถึงสาม รอบนะครับ ประมาณรอบละ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขน